สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลักกี้จะมาสุ่มเลขห้องเล่นกับฝั่งตรงข้ามนะคะ ถ้าสุ่มเจอใครนะคะพี่ลักกี้ก็เล่นกับคนนั้นนะคะ ถ้าสุ่มเจอผู้หญิงนะคะพี่ลักกี้ก็จะเล่นกับผู้หญิงนะคะ แต่ว่าถ้าสุ่มเจอผู้ชายพี่ลักกี้ก็จะเล่นกับผู้ชายนะคะอุ้ยถ้าสุ่มเจอผู้ชายก็ดีดีอาหารหูอาหารตาวันนี้ต้องเป็นวันของพี่แล้วแหละ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะคะ ทุกคน ถ้าสุ่มเจอใครนะคะพี่ลักกี้ก็จะเล่นกับคนนั้นนะคะ โอเคนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราสุ่มเลขห้องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาเลขไหนดีนะเอาสามหกสี่สองห้าเก้าสอง ไม่เจอนะคะอืมเลขไหนดีเนี่ย มาเดี๋ยวเราหาไปจนกว่าเราจะเจอนะคะ มาเลขนี้ละกันสี่หนึ่งห้าเก้าสองสามสามจะเจอไหมทุกคนอุ้ย เจอด้วยว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีผู้สาวด้วยเฮ้ยทุกคนเจออะ
เปิดไมค์ได้ไหม
เฮ้ยเขาเรียกเราอะทุกคนเดี๋ยวพี่ลักกี้จะเปิดไมค์คุยกับเขานะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเนี่ยทำไมเสียงน่ารักจัง
ชื่อน้อย
เอ้ยสาวน้อยสาวน้อยอยู่ในห้องคนเดียวเหรอ
ใช่มาหาเพื่อนเล่นไม่มีใครเล่นด้วย
อ๋อเดี๋ยวพี่เล่นด้วยได้ปะล่ะ
ได้ครับ
โอเคงั้นก็กดเลย อุ้ยทุกคนสุ่มเจอผู้สาวด้วยเสียงโคตรน่ารักเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเปิดไมค์คุยกับเขาก่อนนะคะ ฮัลโหลลงตรงไหนเนี่ย
เราไหนก็ได้ครับเราในใจพี่ก็ได้
อุ้ยแบบนี้ก็ได้หรอ
ได้ อ่ามันมีปืน
อุ้ยระวังตัวด้วยนะลิ้นไม่เก่งนะเนี่ย
อุ้ย โอ้โหไม่มีปืนอะ
ว่าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
โอ้อย่างตึง
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
ทำไมเสียงพี่คุ้นๆจัง
คุ้นแบบไหนอะ
ใช่พี่ลักกี้ปะ
ลักกี้ไหนไม่รู้จัก
เอาลักกี้ที่เขาเป็นแฟนพี่คนนะ
แฟนพี่คนนั้นไหนพี่ไม่รู้จักพี่คนนั้นเลย
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แต่เสียงพี่โคตรคุ้นเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยน้องเขาจำเสียงพี่ได้ด้วยทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่ลักกี้ก็จะแกล้งทำตัวไม่รู้ไม่ซีแล้วก็แกล้งถามอย่างอื่นไปเลยนะคะเออแล้วน้อยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
อ๋อเป็นคนเวียงจันทน์
คนเวียงจันทน์เป็นคนลาวเหรอ
ใช่เป็นคนลาวสาวลาวเขา
อุ้ยสาวลาวเขาว่าน่ารักนะ มีการไปพูดกับน้องเขาด้วยนะคะว่าสาวลาวน่ารักทั้งที่ตัวเองก็เป็นสาวลาว <laughs> จริงๆน้องเขาก็น่าจะฟังเสียงพี่ลักกี้เขาอาจจะจำได้นะคะทุกคนแต่พี่ลักกี้โกหกน้องเขาไปไงมันก็เลยทำให้น้องเขาไม่มีความมั่นใจว่าเป็นใครกันแน่นะคะเดี๋ยวไว้มาเฉลยทีหลังละกันแต่ตอนนี้ก็ขอวิ่งไปหาที่ซุปน้องเขาก่อนละกันไม่รู้ว่าจะไปซุปที่ไหนน่าจะไปซุปวงเอาหาเหรียญก็คงยากอะเผื่อจะเจอก็ไม่อยากให้น้องเขารอนานนะคะทุกคนพี่ลักกี้ก็จะหาซุปวงน้องเขาเอานะคะเดี๋ยวเราไปเปิดไมค์ฟังเสียงน้องเขาก่อนว่าเขาพูดอะไรอยู่หรือเปล่าป่านนี้เขาเรียกพี่แล้วมั้ง ฮัลโหล
ฮัลโหลขอบคุณค่ะพี่ชูไม่เมื่อกี้ถามว่าพี่เป็นคนที่ไหนหรอ
พี่เป็นคนลาวนี่ไงเป็นคนปักชันแขวงบริคำชัย
เอ้าเป็นพี่ลักกี้เนี่ยเหมือนเลยพี่โกหกหนูวะเนี่ย
ไม่ได้โกหก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แล้วพี่ชื่อลักกี้ใช่ปะ
ใช่พี่ชื่อลักกี้
นั่นไงก็พี่ลักกี้
<laughs> ใช่พี่พี่ลักกี้เองวันนี้มาสุ่มเลขห้องลิ้นน่ะก็เลยเจอน้อยนี่แหละ
ดีใจจังเจอพี่ลักกี้ด้วย
<laughs>
พี่ลักกี้ต้องตึงๆแล้วแหละ
โอ้ตึงๆพี่ก็ฝึกลิ้นเหมือนกันเนี่ยพี่ฝึกลิ้นในคอมนะเนี่ยปกติพี่ไม่ได้เล่นในคอมเลยนะปกติพี่จะเล่นในแต่มือถืออะ
อ๋อไม่แต่เห็นคลิปหนึ่งอะที่พี่ลักกี้เล่นอยู่ในคอมอะ
โอ้โหลิ้นอย่างไก่
เฮ้ยตึงแล้วได้ตั้ง
<laughs>
ยี่สิบหรือว่าสิบแปดนี่แหละจำไม่ได้ละ
โอ้โหมีสิบแปดคิวด้วยเหรอ <laughs> สองคิวให้มันได้กันเถอะ แล้วตอนนี้น้อยมีแฟนยัง
ไม่มีโดนทิ้งมา
โดนทิ้งมาไปทำอะไรถึงโดนทิ้ง
เออไม่รู้สิตัวเองแย่งแหละ
โอ้ดูเหมือนคนจะน่ารักจะตายทำไมต้องโดนทิ้งด้วยผู้ชายคนนั้นดวงไม่ค่อยดีแล้วแหละ
เออเขาบอกว่าเขาทนไม่ได้แล้วแบบมันเยอะแล้วแล้วมีตัว
อุ๊ย จิบหายแล้วพี่ต้องไปแล้วแหละ <laughs> ตาย เมื่อกี้นี่มัวแต่คุยกันก็เลยไม่ได้ดูทาง <laughs> พี่ไม่ได้ดูคนเลยแหละพี่มีแต่ฟังเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งพี่ก็ฝึกเล่นในคอมไงเล่นไม่ค่อยเก่งอะ
พี่ลักกี้เล่นอีกเกมได้ปะ
ได้ดิ
เมื่อกี้สิมือไม่ได้มาเพิ่งเข้าเกมมาเอง
อ๋อเมื่อกี้แค่แบบลองทางเฉยๆอย่างเงี้ยอ่อนให้มันก่อนว่างั้น เออโอเคโอเคงั้นก็กดเลย
เขา
ตอนนี้ก็เป็นเกมที่สองนะคะทุกคนเพราะว่าเกมเมื่อกี้เล่นยังไม่ถึงในเลยนะคะน้องเขาอยากเล่นต่ออีกรอบนะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่เล็กกี้จัดให้นะคะอันนี้คือเกมที่สองนะคะจบเกมนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> เล่นได้เรื่อยๆแหละสำหรับพี่นะคะเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับน้องเขาก่อนนะคะ ฮัลโหลพาพี่โดดหน่อย อ้าวพี่พาโดดแล้ว <laughs> มือมันโดนมือมันโดนโอเคโอเคเดี๋ยวพาโดดเองก็ได้
กลับหัวนี่มันมีตัวนะ
ไหนไม่เห็นจะมีเลยเนี่ยโอ้โหระดับพี่โดดและไม่เคยจะเจอตัวเลยตายอย่างเดียว
ใช่ อ้าว ไม่ใช่ละก็ดูว่าพี่ลักกี้แบบจะบอกว่าพี่ตึงนี้อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่พี่ตึงอยู่แหละมาเดี๋ยวพี่แบกเองแบกตายตีแรกนะ
งั้นยืน เฉย คนดังแบกทั้งทีโอ้โหจำไปเป็นประวัติศาสตร์เลย แล้วพี่คนนั้นไปไหนหรอ
พี่คนนั้นเขาอยู่บ้านเขาค่ะ
อ๋อโอเค
รู้จักพี่คนนั้นด้วยเหรอ
รู้ดิก็พี่คนนั้นเป็นแฟนพี่ลักกี้พี่ตรงนี้มีสกามหนึ่ง
สกาอัพหนึ่งเอามาพอดีเลยอยากได้อยู่พอดีอยู่ตรงนั้นมีแต่สกาเหรอไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
ดีใจ
เอ้ย ใจก็มาทีนี้แน่มีการให้หัวใจอีกแล้วนะน่ะวิ
ก็น่ารักเท่าจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูจะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป
ไปละไปละ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวพี่คนนั้นรู้
พี่คนนั้นไม่รู้เดี๋ยวพี่ซ่อนกิ๊กไว้อยู่เขาไม่รู้หรอก
อ่า แสดงว่าหนูเป็นพี่ลักกี้เลยใช่ปะ
อุ้ย จะเป็นกิ๊กพี่ปะล่ะผู้หญิงก็ได้นะพี่เนี่ย
เป็นเป็นเป็น
อุ้ยเป็นด้วย
น่ารักขนาดนี้ไม่เป็นก็ว่าเรา
อุ้ยน่ารักตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวแบบพี่คนนั้นตามมาถึงเราอะเอาปืนมายิงหนูนี่หนูทำไง
ก็วิ่งดิ
วิ่งไม่ได้โอ้โหปืน
ไม่นั้นก็กางไอวอลก็ได้
ไม่ใช่ละ ในชีวิตจริงไม่มีเอโว อุ้ย
อ๋อใช่เหรอ นึกว่าในเกม
แล้วพี่ลักกี้ไปไหนอะทำไกลจัง
เอาอ๋อพี่ฟาร์มมาเรื่อยๆแหละพาพี่คุยนั่นแหละโอ้น้อยนี่คุยเก่งจิ๊บหายเลยพี่จะลืมเนี่ย
ผมไม่ปกติก็พูดเจออย่างนี้แหละหนูไม่มีใครเล่นด้วยไงก็เลยลองไปสุ่มทีมดูแล้วทีนี้แม่งเขาไม่เปิดไมค์เลยให้หนูคุยคนเดียวทั้งเกมเหนื่อยมากอะงอมเลย โอ้โหแม่งไม่พูดด้วยอ่ะเสียงหนูมันน่ากลัวเหรอวะ
เสียงน่ารักขนาดนี้ใครเขาไม่กล้าเปิดไมค์หรือเปล่าเขากลัวน้อยหรือเปล่า
น่ารัก ไม่รู้หนูไม่รู้
เขาอาจจะเขินก็ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่มีไมค์ก็ได้เงี้ย
เออน่าจะไม่มีไมค์นะส่วนเยอะอะ
<laughs> เออพี่ถามตอนเกมที่แล้วเนี่ยว่าน้อยมีแฟนอย่างน้อยตอบว่าไงนะเมื่อกี้
ไม่มี
ทำไมถึงไม่มี
เพิ่งโดนทิ้งไปเอง
โอ้โห โดนทิ้งเลยเหรอ
ใช่โดนทิ้ง
คนน่ารักขนาดนี้ยังโดนทิ้งนะโหถ้าคนอย่างพี่จะไม่โดนบอกเลิกเลยเหรอ
โอ้โหพี่น่ะเอ้ยพี่น่ารักจะตายพี่โคนมันบอกเลิกก็โอ้โหไม่ไม่รู้อ่ะกูน้ำจำบ้านพี่โคนันแน่บอกเลิกพี่ลักกี้
<laughs> เออนี่มีคนจะไปเผาบ้านคนนั้นและถ้าคนนั้นบอกเลิกนะฮะ
จ้างเครื่องบินไปเลย
อืมแล้วรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยจะจ้างมา
<laughs> สืบเอาหนูเป็นโคนันถึงจะไม่มีตังค์ก็เหอะปล้นแถวแถวบ้านเอา
อืมโอ้โห ถึงกับปล้นธนาคารเลยทีเนี้ย
พี่โคนันเจอหนูแน่
จำไว้โคนันกล้าบอกเลิกต้องเจอน้อยจัดการ
พี่พูดมากก็เจ็บคอ บางเกมอ่ะหนูพูดมากจนเจ็บคอเลยแบบพูดไม่หยุดอ่ะเออแล้วทีนี้แบบบางทีเปิดแชทโลกแม่งหนูพูดไม่หยุดแล้วเพื่อนก็กลัวแล้วก็ไม่คุยกับหนูเลย
เขาได้ยินเสียงน่ารักหรือเปล่าเขาไม่อยากคุยด้วยอย่างเงี้ย
เพราะเราคาญ พูดเยอะ
ไม่เราก็พูดแบบปลอบใจตัวเองไงแบบเขาอาจจะเสียงน่ารักก็ได้เนี่ยเขาอาจจะไม่อยากคุยด้วยหรือว่าเขาแบบเขาเขินอย่างเงี้ยเออเราต้องพูดให้กำลังใจตัวเองไง
เออเสียงเสียงหล่อเกินไปไงผู้ชายเข้าตี้แม่งออกตี้กันทั้ง
โอ้โอ้ไม่ร้องนะเขาแค่ไม่ได้รัก
พี่รัก โอ้โหทำไมพูดแทงใจเดาจัง
<laughs> ไม่ไม่ถึงใครไม่รักน้อยแต่พี่ก็รักน้อยไง
เออพี่ลักกี้นั่นไงกิ๊กกิ๊กพี่ลักกี้คนที่เท่าไหร่วะเนาะ
มีแค่คนเดียวเอ้ยมีตัวเพิ่งเกิดด้วย
ไหน
เอ้ยกดยิงไม่ได้ <laughs> โอ้โห
เอ้า
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อเหรอ
นี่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 ยิงสวย
ไปรัดคิวพี่ลักกี้อะขอโทษ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่ก็ยิงไม่โดนหรอกเมื่อกี้
ไม่ทีแรกว่าจะยิงใช่เฉยเออเออไม่
เกมนี้น้อยต้องแบกพี่แล้วแหละเอออุ้ยมีตัวอีก
ไม่เห็น
ไอ้จะวิ่งไปทำไมว้ายอะไรอะไรอะไรของฉัน มันอยู่หินอะ
เออเจ็บ
ที่กูเล่นอะไรของกูเนี่ย
ไม่พี่ลักกี้มันไม่ได้อยู่ตรงหินมันอยู่ตรงกล่องพี่ลักกี้พูดผิดอ่ะ
ไหนไหนไหนพี่ซุปยังไงเนี่ยซุปไม่เป็นอ๋อซุปละ
เรา
อยู่ไหนอะไม่เห็นมันเลย
ต้องมีตัวขึ้นมา
<laughs> ตายอุ้ยหมดตี้
อ่ายิงต่อเลย
โอเคไป โอ้จบแล้วทุกคนเมื่อกี้คือแบบพี่โคตรเออเลยทุกคนก็ทำไงได้อะพี่ลักกี้ก็เพิ่งหัดลิ้นในคอมนะคะทุกคนคือถ้าเป็นมือถือเนี่ยโอ้โหไอตี้นั้นไม่ได้แอมพี่ลักกี้หรอกโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่เปิดไมค์บอกน้อยก่อนนะคะฮัลโหลน้อยเล่นต่อไหมเนี่ย
ไม่ไม่หนูจะไปนอนแล้วง่วง
โอเค
โอเคงั้นพี่ลักกี้หนูไปนอนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ฟันดีครับ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย